โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ จัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ 5F สู่ศาสตร์และศิลป์ หนามแดงสคูลซอฟต์พาวเวอร์ ปีการศึกษา 2567 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ดร.กนิษฐาทองเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานกิจกรรมบูรณาการ การเรียนรู้ 5F สู่ศาสตร์และศิลป์ หนามแดงสคูลซอฟต์พาวเวอร์ ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายนิวัฒชัย วันชารี ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ณ โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง แขกผู้มีเกียรติ และนักเรียนโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมเพรียงค่ะ โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมบูรณาการ เพื่อเป็นเวทีให้ครูและนักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ และประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกันผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ 5F จึงได้จัดกิจกรรมบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ การเรียนรู้ 5F สู่ศาสตร์และศิลป์ หนามแดงสคูลซอฟต์พาวเวอร์ ปีการศึกษา 2567 นะคะ ซึ่งเป็นการบูรณาการสาระการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาการของผู้เรียน นักเรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ 5F ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ และได้รับความรู้ในบรรยากาศที่สนุกสนานค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมดังนี้นะคะ เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ซอฟต์พาวเวอร์ หรือ 5F ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียนในการจัดกิจกรรมของทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นอย่างดีค่ะ
การจัดกิจกรรม 5F ของเราในวันนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ food นะคะ film แฟชั่น fighting และก็ festival นะคะ ทั้งหมดนะคะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนหนามแดงเขียวอุทิศที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับเด็กๆในวันนี้ เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ในกิจกรรมในแต่ละฐานนะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้นำชุมชน และที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านผู้บริหารของโรงเรียนหนามแดงเขียวอุทิศ ตลอดจนคุณครูทุกคนนะคะที่ช่วยกันสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ ให้กับเด็กนักเรียนในของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ